กแน่ โอ้ยเสียงดังจัง เฮ้ย Expert Mode Unlock จิน
Expert Mode
คืออะไร
คืออะไร
มันขึ้นว่างั้น
ไม่รู้ว่าคืออะไรอ่ะ
ขึ้นเหมือนกันตะกี้
ลองไหมยังไงอะทำยังไงถึงได้ลอง
กดอะไรไปต่อนะ
ไก่ไม่เล่นด้วยเหรอเกมนี้ไม่มึนหัว
ไก่
ขอนอน เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะไม่หายมึนแล้วเดี๋ยวจะไปนั่งเป็นของจริงแล้วจะเมาแบบกว่าเดิม
เปิดโหมดอะ
ดูชีบ
ไม่รู้ว่าไอ้เปิดโหมดคือทำอะไรไม่รู้อะ ไม่มีให้เลือกเลย
นั่นสินะ กินซูชิดีกว่า
เราดูไม่ออกอะซูชิอะ
ตอนก่อนอื่นต้องดูออกก่อนว่าเราเป็นใครนะจ๊ะ อ๋อ
มันมีคนจ้องจะต่อยเพื่อนด้วยอ่ะ
อุ้ย
ต่อยด้วย
<laughs> ต่อย
ต่อเป็นเชน
นะแบบรอรับจบ เขานึกว่าแบบหน่อยใครต่อยสักหน่อยป้าบ
จริง <laughs>
หมดเลย
ต่อยต่อกัน
ทุกคนเราต้องเก็บหาไว้
เป็นเชน จริงเราต้องเก็บฮะ ฮะมันเซียน
ชานตายคนแรกกว่านี้
ชานไล่ต่อทุกคนเลยเมื่อกี้
เมื่อกี้คือจินต่อยชาเนาะ
ใช่แล้ว ก็ชามันไล่ต่อยบอดอะ มันล่อตาล่อใจ
โอ้ยเขาไม่ชอบอันนี้เลยแดน
โอ้ยเราชอบนี้สุดเลยเออ <laughs> เพียน
จังหวะคืออะไร
ยังหาตัวเองไม่เจอเลย
ไม่เจอเหมือนกันเลย
เกลียดท่าเดินมันด้วย
โอ้เหรอ
นี่ความจริงเราเดินผิดมาตลอดเลยนะเมื่อกี้เล่นผิด
อ๋อ
เล่นไม่เป็นอะ ไม่ใครต่อยใครวะตะกี้ เห็นอยู่คาตา
ต้องไปชานต่อยเขาแล้วล่ะถ้าจินเป็นคนเห็นแล้วก็ พยานหนึ่งเดียว
เออสีเหลืองโดนต่อยใช่
ที่เกิดเหตุ เขาคือเต้นผิดโดนจับได้เลย โห ชาเหลืองล้างแค้น
เย่ละ สถานีนาชาน มันต่อยไม่โดนอ่ะ
เก็บทุกศพบอกเลย
ทันได้ ทันได้3 แต้มเลยเหรอ
เออต่อยไม่โดน อ่ะเราเห็นแล้วแท้ๆชานวิ่งไม่เนียน
<laughs> เขาเรียกว่าการหลอกไง เป็นเหยื่อล่อ
หรอ อะไรวะ
<laughs>
เรื่องนี้ไม่เคยเล่นป่ะ Battlefield อ่ะ
ไม่คุ้นเลย
เคยปะที่มันมีระเบิดลงปะใช่
ฟังดูเป็นไปได้
อ๋อ
เนี่ย blow up by bomb ซึ่งเขาเนี่ยจะตายโดยสิ่งนี้
ก็คิดเหมือนกัน
Where am I หาตัวเองไม่เจอชิบหายแล้ว ตายจริงด้วยเพราะยังหาตัวเองไม่เจอ เกมที่เศร้าแปลกๆ
ใช้สโมกยังไงนะ
สโมก
ไม่รู้
ก็ดีก็ดี
บ๊ายบายไก่ เดินทางปลอดภัย
เสียใจอ่ะเราอุตส่าห์รู้แล้วแท้ๆแล้ว ฮะทำไมทุกคนถึงต่อยโดนแล้วทำไมเราถึงต่อยไม่โดนวะเราไม่เข้าใจเลย
ไม่รู้
เราเห็นแล้วแท้ๆเฮ้อ เสียใจ
ผิดเองที่เล็งไม่แม่น
ห่วงนะจิน
เออมันต้องเล็งยังไงให้แม่นอะ
เขาตายตั้งแต่เขายังไม่รู้เลยว่าเขาเป็นใคร
ไม่รู้เลย
ห่วงแต้ม
เรางงว่าเงาไงให้เล็งให้แม่นวะทั้งที่เห็นแล้วแท้ๆว่าเป็นใคร
ตาท้าย มันเหลือกี่ตานะจินกดมากี่ตาเนี่ย
ห้าสิบ
ไม่รู้ค่ะ
10เลยเหรอ
น่าเออ default น่าจะ10
จะได้ไปเล่น Escape the Back Room ตาท้ายก็ได้
ได้เรื่องนี้สุดท้ายก็ได้นะนี่ด่านสุดท้ายแล้วที่ยังไม่ได้เล่น
นี่แล้วนี่เนี่ย
หมายถึงว่ารอบเนี้ย วันถึงวันนี้
อันนี้เล่นไม่เป็นอ่ะ
ไปหาตัวเองไม่เจอเลย
อะไร
ไม่เจอเหมือนกัน
คือ ก็คือเดินไปก่อนแล้วก็ตัวโง่ๆตัวที่เดินโง่ๆอะไรอ้าวเฮ้ยใครต่อยเราอะ
รู้
ยังหาตัวเองไม่เจอเลย เสียใจอะอดเล่นเลย อย่างน้อยช่วยสารภาพได้ป่ะว่าใครต่อยเรา
ต่อยเอง
ไม่ใช่เขา
อยากรู้ว่าแล้วฮารู้ได้ไงอ่ะ
นั่นดิ
เมื่อกี้มันมีเงาอยู่
อ๋อเราหาตัวเองไม่เจอเราก็เลยไม่เห็นเงา
อ๋อ
นี่กำลังจะบอกเลยว่าคนล่างขวานี้น่าสนใจมากเพิ่งวาร์ปมา ดูออกเลย ซ้ายล่าง
เนี่ย ทำเนียนต่อไปเรื่อยๆได้ไหมนะ
โอ้ยอยู่ใกล้กันมากเลยอ่ะเราว่าใช่อยู่ใกล้กันมากเลย
ว้า
ป้าคนละดอก
<laughs> สุดยอด แต่ชาญเซียนเกมนี้กว่า
อืม
พอแล้ว
เขาต่อยฉันโดน
เลิกเล่น
ยินดีด้วยนะ
ทุกคนมีซบชาในถ้วยหมดเลยแฮะ
<laughs>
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 เลิกเล่นละ ขออนุญาตไปฉี่ รู้ว่าอีกเกมหนึ่งน่าจะนาน